นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เสียงธรรมจากพระโอษฐ์ 108 คาถา อมตะพจนาจากพระไตรปิฎก พุทธคาถาที่ 20 ขุททกนิกาย ธรรมบท ความว่า สุขกามานิ ภูตานิ โย ทัณเดนะ วิหิงสติ อัตโน สุขเมสาโน เปจโส นะ ละภะเต สุขัง ผู้ใดแสวงหาความสุขเพื่อตน แต่กลับเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งใคร่ความสุขด้วยอาชญา ผู้นั้นละจากโลกนี้ไป ย่อมไม่ได้รับความสุข เสาะหาสุขเพื่อตนคนนั้นเล่า แต่กลับเฝ้าเบียดเบียนสัตว์กำจัดเสีย ด้วยอาชญากระทำเหยียบย่ำเยีย ทุกข์นัวเนียแน่นอนต้องร้อนรน เสาะหาสุขทุกข์เกิดแก่สัตว์อื่น จะแช่มชื่นอย่างไรเพราะใจหม่น ละโลกนี้จากไปแสนไกลคน ทุกข์ย่อมท้นท่วมทับอยู่ทรมาน ความสุขสะอาดปราศจากการเบียดเบียนควรเกิดแก่มวลมนุษย์ ทว่าทำไมความสุขโหดร้ายละเลงด้วยเลือดจากการประหัตประหารเข่นฆ่าจึงเกิดขึ้น ไม่น่าเชื่อว่าความสุขประเภทนี้ก็เกิดกับโลกสีน้ำเงินใบนี้ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วในยุคล่าอาณานิคม ฝ่ายที่พร้อมด้วยศัสตราอาวุธยุทโธปกรณ์ครบครัน ยกขบวนทัพมาข่มขู่บุกเข้าโจมตีฝ่ายที่ไร้ศัสตราวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งมีเพียงหอกดาบ ปืนไฟ ปืนแก๊ปอยู่ในมือ จะสู้รบปรบมืออย่างไรไหว เมื่อปืนกลรัวกระหน่ำยิง ต้องยอมพ่ายแพ้ศิโรราบ ฝ่ายที่ทรงแสนยานุภาพ หมุนกงล้ออาชญา ออกไปบดขยี้ฝ่ายที่อ่อนแอกว่า เพื่อแผ่ขยายอาณา ได้สร้างบาดแผลที่แสนเจ็บปวดรวดร้าว นี่หรือคือชัยชนะ คือความสุข มันคือชัยชนะป่าเถื่อน คือความสุขของโจรชั่วร้ายไม่ใช่หรือ อย่างไรก็ตาม แม้หน้าประวัติศาสตร์ของยุคล่าอาณานิคมจะปิดลงแล้ว แต่มันก็ติดเชื้อลุกลามมาถึงยุคปัจจุบัน การแสวงหาความสุขประเภทนี้ยังคงเกิดขึ้น ความสุขสะใจ จากการก่อหายนะให้แก่ศัตรูคู่แค้น ความสุขรุนแรงจากการก่อการร้าย สร้างภัยพิบัติให้แก่ฝ่ายตรงข้าม ใครก็ตามที่กำลังเล่นอยู่กับความสุขร้อนประเภทนี้ จงระวังเอาไว้ ถึงเวลามันย้อนศรตีกลับ จะกลายเป็นสุขเกรียมไหม้ ตามแผดเผาให้ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัสในโลกนี้ และโดยเฉพาะในโลกหน้าคือ โลกนรก